ทำการให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จโดยการส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลก นั่นคือ พระเยซู ผ่านทางหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ชื่อมารี ผู้ที่ได้มั่นกับชายชื่อโยเซฟผู้เป็นคนในเชื้อวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด ในค่ำคืนหนึ่งณเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี พระเจ้าได้ทรงใช้ทูตสวรรค์องค์หนึ่งให้ไปหามารี
เธอ ผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน จงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ
เอ๊ะ คำทักทายนั้น มีความหมายว่ายังไงกันนะ
มารี มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า เยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่ และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด
เหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใดเลย
ครรภ์ของเธอจะเกิดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ผู้จะสถิตมาเหนือเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกคลุมเธอ ดังนั้น องค์บริสุทธิ์ที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ดูเถิด ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่พระเจ้าจะทรงทำไม่ได้
ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะให้เป็นไปตามคำของท่าน
ฝ่ายโยเซฟคู่หมั้นของมารี เมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ เพื่อเห็นแก่นางมารีก็ได้รับมารีมาเป็นภรรยาของตน
มารี เชื้อสายของข้ามาจากตระกูลของดาวิดแห่งเมืองเบธเลเฮม ข้าเกรงว่าเราต้อง
เราต้องออกเดินทางไปยังเมืองนั้น ท่าน ข้า และลูกน้อย จะไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของท่านด้วยกัน
เดินทางกลับไปเบธเลเฮมตอนนี้น่ะเหรอ มารี มันจะเป็นการเดินทางไกลที่ลำบากมากเลยทีเดียว ครรภ์ของเจ้าก็แก่มากแล้ว จะไม่ให้ข้ากังวลได้อย่างไรกัน
อย่ากังวลไปเลยโยเซฟ พระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเรา
โยเซฟจึงได้พามารีเดินทางไปที่เบธเลเฮมทันที แต่เนื่องด้วยมารีครรภ์แก่ จนจะคลอดเต็มที ทำให้การเดินทางล่าช้า กว่าจะถึงเบธเลเฮมก็มืดค่ำพอดี ในที่สุดมารีและโยเซฟก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเบธเลเฮม แต่ทว่าไม่มีที่พักเหลืออยู่เลย แล้วเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอคลอดบุตรเป็นชาย เธอใช้ผ้าพันกายให้กับกุมารนั้นอย่างทนุถนอม แล้ววางกุมารไว้ในรางหญ้า และเธอก็ตั้งชื่อให้ว่า เยซู ตามที่ทูตสวรรค์บอก
ดูนั่นสิ ดูดวงดาวที่สว่างจ้าดวงนั้น แสดงว่าที่ประสูติของพระกุมาร ผู้ที่ทรงบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของพวกเรา ต้องอยู่ที่นั่นเป็นแน่ ให้พวกเราเดินตามดาวสว่างดวงนั้นไปเถอะ
ไปไป เรารีบไปกันเถอะ
พวกท่าน ดูสิ ดวงดาวที่พวกเราเดินตามมานั้น หยุดอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เรารีบไปกันเถอะ
เมื่อเข้าไปในบ้านก็พบพระกุมารกับมารีมารดา จึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้น แล้วเปิดหีบสมบัติของพวกเขาและถวายเครื่องบรรณาการแด่พระกุมาร คือทองคำ กำยานและมดยอบ และพวกเขาเดินทางกลับไปบ้านเมืองของตน ด้วยความชื่นชมยินดี